สวัสดีค่ะ เอฟ ซี วันนี้มาตลาดนัดโนนสูงค่ะพาเพื่อนๆมาขายสลัดโรลด้วยกันนะคะ วันนี้เราเตรียมของมาแล้วค่ะ มี มีปูอัดค่ะ มีแครอท มีกะหล่ำม่วง มีแตงกวาค่ะ น้ำจิ้มเราก็เตรียมไว้อย่างนี้ค่ะเตรียมผักสลัดนะคะ นี่ค่ะ สดๆ อาจจะเป็นแนวคิดให้เพื่อนๆไป ไปทำขายก็ได้นะคะ นี่ค่ะ
ใครเล่นใต้ดินประเทศเดิน
นี่ค่ะ น้ำน้ำจิ้มเราทำมาร้อย ร้อยห้าสิบค่ะวันนี้ ร้อยห้าสิบถ้วย นี่ค่ะ สลัดสดๆค่ะ เอฟ ซี เป็นแนวคิดทำมาหากินได้นะคะ ทำง่ายๆค่ะ
ก็ยังว่ายี่สิบบาทบ่ได้ก็ยังว่าไปซื้ออยู่ตลาดโลดแล้วก็ยังว่า
นี่ค่ะ นี่ค่ะ เตรียมของ
ยายปอ
เป็นช่องแม่ค้าตลาดนัดค่ะ ก็จะไปตามตลาดนัดนี่แหละค่ะ แต่อาชีพนี่คือขายสลัดโลค่ะ ตามตลาดนัดค่ะ นี่ค่ะ เพื่อนๆ เอฟ ซี ท่านใด นี่ค่ะ สดๆค่ะ สลัด
เรียบร้อยเนาะ ใช่เนาะ แล้วไปเดินสายไฟ
สลัดเราสดๆเลยค่ะ สลัดตอนนี้ก็แพงนะคะ แต่ว่าเราก็ใช้ปริมาณที่ พอเหมาะค่ะ สิบโลนี่สามร้อยค่ะ
ก็เลยถามว่าแล้วขายไป
ก็ เผื่อเป็นแนวทางให้เพื่อนๆเอาไปทำประกอบอาชีพได้นะคะ เพื่อนๆที่ ว่างๆหรืออยากหารายได้เสริมค่ะ นี่ค่ะ
อ่ะแล้วขายโลละสามสิบเนาะ ก็ยังว่าไว้แล้วเนี่ย
ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ครัวคุณหนุ่ยด้วยนะคะ จะเอา อาหารอร่อยวิธีทำอาหาร แล้วก็เมนูอาหารที่ แปลกๆใหม่ๆมาให้เพื่อนๆดูนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ครัวคุณหนุ่ยด้วยนะคะ ช่องน้อยๆค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆนะคะ มีปูอัด ปูอัดเราใช้เป็นเบนโตะค่ะ จะจะพร้อมขายแล้วค่ะ จะพร้อมพันแล้วค่ะ
ผู้ใดเร็ว
นี่ค่ะ น้ำจิ้มเราทำมา ร้อยห้าสิบถ้วยค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ครัวคุณหนุ่ยด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ